สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตอไม้ ตอประดู่ นี่ นี่คือตอประดู่ ที่ชาวบ้านเขาตัดไปขาย ไปขายให้กับผู้รับซื้อซึ่งไม่ทราบว่า เขาจะเอาไปเผาถ่านหรือจะเอาไปทำอะไร นี่มันเป็นสามกิ่งออกมานี่ กิ่งละประมาณมากกว่าคืบ มากกว่าคืบ ส่วนอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อน นี่อันนี้มากกว่าคืบ อันนี้เล็กกว่าหน่อยประมาณคืบ จะสังเกตว่า ตอขนาดนี้ก็มีแก่น แก่นมันจะเยอะมาก นี่เปลือกไม้กระพี้ไม้แก่นไม้ ไม้ประดู่เป็นไม้ที่มี มีแก่นไม้แล้วมันก็มีลายไม้ สามารถเอาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์เอาไปทำ ไม้ที่ใช้งานได้ คุณภาพดี แต่ถ้าเอาไปเผาถ่านก็ ดูเหมือนว่าจะเสีย เสียประโยชน์ไปเยอะเลย นี่ ชาวบ้านมาตัดไป เอาไปแล้วขนไปหมดแล้ว ซึ่งทางโน้นก็ยังมีอีก เดี๋ยวจะพาไปดู ชาวบ้านแถวนี้ว่างจาก งานไร่งานนาแล้วเขาก็จะ มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือตัดไม้เผาถ่าน โน่นทางโน้นเห็นไหมครับมันกำลังเผากำลังควันกระโหมงอยู่นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะไกลๆนะแต่สีขาวๆนั่นนะฮะ ขาวๆหลังแนวต้นไม้นะอันนั้นนะเผาถ่าน เผาหญ้า นี่ต้นเล็กๆขนาดนี้ก็ไม่เหลือครับ ยังไม่มีแก่นเลยแก่นแค่ประมาณหนึ่งเซน ถ้าไม่ถึงคืบนี่ แทบไม่ได้อะไร แทบไม่เห็นอะไร ยังไม่มีแก่น แสดงว่าไอเนี่ยต้นนี้เอาไปเผาถ่านแน่นอน ส่วนตอนนี้จะเห็นว่ามี รอยตัดหลายกิ่งมากเลย ซึ่งแต่ละกิ่ง มันก็ใหญ่อยู่ นี่ใหญ่ประมาณคืบหนึ่งนี่ แต่ มันไม่มีแก่น ที่มันไม่มีแก่นเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นกิ่งครับ ไอ้ต้นที่มีแก่นนะมันถูกตัดไปนานแล้วแล้วก็ ไอ้กิ่งพวกเนี้ย มันออกมาทีหลัง มันก็เลย ไม่ไม่มีแก่น มีก็มีน้อยมีช้าครับ นี่มันก็จะมีบาง บางกิ่งที่มันมีแก่นอยู่ เริ่มเกิดแก่นแต่ว่าเนี่ย เห็นว่ามันเป็นกอเลย เมื่อตัดไปแล้วถ้ามันไม่ตาย มันไม่ตายจริงๆมันก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่กลายเป็นกอ กอประดู่ไม่ใช่กอไผ่อะ กลายเป็นกอประดู่ ก็กลายเป็น กิ่งเล็กๆขึ้นมาล้อมรอบเต็มไปหมด อันนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่ง นี่ เอ๊ะ เอ่อ เดี๋ยว นี่เป็นอีกกอนี้กอใหญ่ ครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเอ๊ะอันนี้ดูให้ดีนะว่ามันเป็นประดู่หรือมันเป็นสะเดา อาจจะเป็นกอสะเดาหรือเปล่านะฮะ ตอนที่เขาตัดเราก็ไม่ได้มาดู อ่าอันนี้น่าจะเป็นสะเดามั้งเนี่ย เนี่ยมีแก่นมีแก่นนิดนึง ก็มีแก่นบ้าง นะไม่ใช่สะเดาฮะอันเนี้ยประดู่เลยแหละ จะสังเกตว่ามันมีใบ มันยังเหลือใบอยู่ ใบมันออกมานี่ อ๋ออ๋อไม่ใช่นะ นี่มันออกมาจากต้นนี้ แต่เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ใบสะเดาแน่นอนนะ ก็น่าจะเป็นประดู่ แต่เนื้อเปลือกมันเหมือนสะเดา อันนี้ก็เดากันไป ก็เดากันไปครับสะเดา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  นี่อ่าพอมีบ้าง เล็กน้อย มีทั้งสองอย่าง อันนี้มันใบประดู่ ส่วนอันนี้มันเป็นใบสะเดา อันโน้น ใบประดู่ ก็น่าจะขึ้นรวมๆกันเนี่ย ติดกันอยู่สองต้นเนี่ย ประดู่สะเดาสะเดาประดู่ ไอ้นี่ ประดู่มะขามเทศ